ว่ายน้ำเธอนะ
มันถีบมันว่ายน้ำ
นี่ถ้าใส่คอได้เหรอเลยนะ ดู
ดูดู
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
มันมันปีน
ขออัดวิดีโอหน่อย
ไอ้
น้ำมันว่าย น้ำ
bye bye เร็ว bye bye ป๊าป๊าเร็ว bye
มา
ว้า
bye โอ้ย โดนหน้า
เข้าตา
พอลูกได้หน่อยก็
เดี๋ยวน้องเล่นมาก
น้องเบาๆแหละลูก
ตอนแรกนึกว่ามันจะกลัวพรุ่งนี้ลงทะเลสบายเลย
ไม่เลยมันชอบนี่
น้องพินพิน มาม่าไหนมาม่าลูกมาม่าแม่
สนุก เฮ้ย
ยายเอาห่วงยางเหลืองมา
แม่น้องชอบจังแม่พาน้องมาดูดูดูเข้าน้ำเข้าเข้าเธอต้องลงไปช่วยเธอไปเปลี่ยนเสื้อลงไปช่วยไป
ยายยายเอาห่วงยางยางเหลืองมา
ทำไมฉันใส่ชุดนี้เลยนะไม่ได้ฉันได้อาบน้ำในนั้นเลยชุดไหนเนี่ย
ไม่ ชุดต่าง
ไม่ได้เขาไม่ให้ เออจริงๆเขาไม่ให้
จริงๆไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ ย ชอบ
ไปเลย
นี่นี่นี่ยายก็ไหว้ไอ้ ไอ้ ห่วงยางยาย
ไปกับยาย
น้ำพินน้ำพิน น้ำพิน ติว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 
เอ้ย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 สนุกใหญ่เลยเว้ย
มัน ไอ้หมา
เอ้ย
ผิดคาดเลยอ่ะ
ชอบ
หมาไง
อ่ะ
มึงปิดเลย
อ่ะ โอ้จะลงน้ำ
เอ้ย ไม่ขึ้นแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยไม่ขึ้นแล้ว
ไม่นะมันโดนไอ้นี่ขึ้น
อ้าวป้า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 มาเล่นกับน้องป่ะ ป้ามาเล่นกับน้องป่ะ
นี่ลูกอ่ะ Pinn Pinn
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่
ป้ามาเล่นกับน้องแต่นี่น้องสนุกอยู่
ตึงตึง อะลึงตึงตึง
น้องยังไม่เคยปล่อยแม่ปล่อยน้องจะว่ายน้ำไปเลยเนาะไป
ดึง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 
เออ
จับภาพทันไหมอ้าวจัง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 
จังเคยเห็นจัง
หรือเปล่า
ชอบ
มัน
มันไม่กลัวเลย
ยาวๆ
ตลกตัวนี้
เกี่ยว
มันถีบ
ยาว
เป็นเด็ก
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล หาดทรายงามเห็นปู
มันทำตามนะ
ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ดูว่าชอบใจ
ชอบมันตกน้ำมัน นี่น้องพิน
อะไรอ่ะ
ไหลลงไหมแว่นตา
พี่
เอาแว่นตา ลูกพ่อไปไหนลูกพ่อไปไหน
เอ้ย เอ้ย
มามาจ๋า มาถ่ายรูปชอบมาถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโออยู่